พับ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 พอเหอะ เปลี่ยนใจแล้วฮะ เล่นดีกว่านะ เมื่อ part ที่2ต้องขออภัยด้วยนะที่ ทำกิริยาที่ไม่น่าดูลงไป ตอนนี้ผมจะมาไถ่โทษให้ทุกคนนะ เดี๋ยว เราต้องไถ่โทษอย่างสุภาพ สุภาพบุรุษก็คือ ตัวแทนยมทูตคุโรสปิจิโกะ เฮีย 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 ต่อไปแล้วด่านนี้ผมไม่เอาเหรียญแล้วกันนะฮะผมยังไม่รู้ ผมต้องขอขอบคุณคนที่ชื่อว่าโคโนเอะซูบารุนะฮะ เขาบอกว่าเขาจะติดตามผมนะและอีกคนหนึ่งครับผมเขาก็ชื่อโคโนเอะซูบารุเหมือนกัน น่าจะเป็นชื่อ channel ของเขา ผมไม่รู้นะฮะ <laughs> ชื่อ channel เหมือนกันเลย สงสัยเขาจะเป็นฝาแฝดกัน เจ้าหญิงเก็บเหรียญให้ด้วยเข้าใจไหม you know โอ้ย มันยากครับ ไปเร็วๆในเมาส์นี่จะง่ายกว่าเยอะไปสิ เจ้าหญิงอย่ามัวอึดอาดอ้วนใช่ไหมเนี่ย โอเคครับเราไม่เอาฮะเหรียญเราไม่เอาแต่มันอดไม่ได้เลยนะเนี่ย มันอดไม่ได้แต่อดก็ได้ฮะยังไงก็ต้องอด แต่นะ ต่อฮะ1 นาที 20โอ้ยคัน นี่มาอะไร โอ้โหอีกแล้วเหรออีกแล้วครับผมยังไม่มันยังโอ้โหอะไรอะไร มันยังไม่หายไปจากใจของคน ลงไป กล่องจะแตก มองไว้ครึ่งเดียวก็พอแล้วละกันนะ แต่เองเป็นแฟนกับเขาได้ไหมไม่ ไอ้ยะ ผมเข้าใจแล้ว เจ้าหญิงอย่าไล่เจ้าหญิงอย่าไล่ บอกว่าอย่าไล่ อ๋ออย่างงี้ มันทำยังไงวะลืม ด่านนี้ยังคงเป็นปริศนาต่อไป ลงไม่ได้กำ จุยิงเกะกะไปไกลๆ งออย่างนี้นี่เอง อย่างนี้ได้ยังไง ทำยังไงวะ งงเดี๋ยวแป๊บเอาใหม่ฮะเอาใหม่ เจ้าหญิงยืนอยู่ตรงนั้นกันนะ ที่นี่ มันไม่มีที่มา อย่าไล่อย่าไล่ โอ้ย อย่างงี้นี่เอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ยิงโดน ทับแบนแต่แต่ ทะลักกันหมดเลย แบบนะ พอได้อยู่ จืด อ่ะ เรียบร้อย อ๋อ มันให้เราเอาลงอะไรนะ ไปเอาเหรียญแล้วหลังจากนั้นแล้วก็แบบนี้ใช่ป่ะ แล้วเราก็ ดันไปตรง นั้น อย่างนี้แล้วเราก็ให้เจ้าหญิงไปอย่างนี้อ๋อ อ้าว ยังจะโดน อย่างเงี้ยผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้ว มา คราวนี้เจ้าหญิง ผมไม่เป็นปริศนาแล้วนะ ผมไข โอ้โหไล่อีกแล้ว ผมไขปริศนาออกแล้ว ไม่ได้ไปถามโคนันมานะ โคนันมัน ฉลาดเกิน ผมไม่มีความจำเป็นต้องไปถามมัน you know เรียบร้อย ไป ลงมา เรียบร้อย จิงบอกจะมาเบียดกระโปรงฉันทำไม กระโปรงเจ้าหญิงไม่ใช่กระโปรงผม หันไปดูข้างหลังเลย ชะ โทษโทษโทษครับโทษครับ อย่างเงี้ย ก็จะละ นี่ไง เรียบร้อยเป็นอันเสร็จสิ้น โอ้โห ไม่น่าฉลาดเลยนะ โง่ตั้งนานนะ ไป ลำบากตลอดเลย แต่เจ้าโครงกระดูกนี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเจ้าหญิงเลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงฮะเช็ดเหงื่อก่อน ตอนนี้ผมไม่ได้เปิดพัดลมไปเลยเอ้ย เสียงคุ้นๆ โอ้ my god อุ้ย เหี้ย โฮ What What ไม่ Go Go แม่ Go Go Very good เราต้องรีบไปด้านโน้นนะฮะ แล้วเราก็ รีบกดให้เจ้าหญิงขโมยขโมงขโมง ขโมง ขโมงไม่พอเรียนอย่า แป๊บนะฮะ แป๊บนะฮะ เร็ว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 ขโมย โอ้โหเสียวมาก โอ้โหสุดยอดนะเจ้าหญิงนี่ก็เดินไวอยู่นะเนี่ย ไปต่อ อึดอัดยืดยัดได้ไม่ได้นะเจ้าหญิงเราต้องรีบไปแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ รอผมแป๊บนึงนะเจ้าหญิง เจ้าเย่ ไม่เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าด้านหน้ามีอะไร อ๋อทางปิดธรรมดาได้ มันเป็นยังไงวะ โอ้เหรียญอยู่กลางดงปีศาจไฟเออร์ เบนเดน ใจเย็นเฮีย เฮียใจเย็นนะเฮีย ผมรู้เฮียเป็นคนดี นั่นไงล่ะบอกแล้วว่าเฮียเป็นคนดี บอกแล้วเฮีย ผมบอกเฮียแล้ว อันนี้คือสวิตช์อะไร ยังไง ผมรู้แล้วไอ้สวิตช์ข้างล่างนี่มันคืออะไร แบบนี้ใช่ไหม ไม่ได้ดันกล่องมาแว่น no no ขอโทษครับ ผมลืมดันกล่อง โอเคเข้าใจแล้ว ปิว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  ปิวติดกล่อง มันต้องดันกล่องไปฮะ หนักเหลือเกิน นี่กล่องพญาใช่ไหมเนี่ย กล่องนางพญา โอ้ what the fuck เบียดหนู หนูเป็นแค่เด็กโครงกระดูกอ่อนๆหนึ่งตัวหนึ่งไม่ใช่ว่าได้ข่าว เรียบร้อย เจ้าเย้ง มันต้องแบบเร็วๆใช่ป่ะเร็วๆเร็วๆ พร้อม ไปเจ้าหญิงเลยดิโก้เร็วๆเจ้าหญิง เร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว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 ตายแน่ตายแน่ dead dead อย่า dead อย่า no dead no dead yeah no dead yeah win <laughs> ร้อนเลยเหงื่อแตกเลยเหงื่อผมแตกแทนในเกมเลยนะเนี่ย ไม่เกิน15 นาทีฮะผมขอเอาเวลาไว้ไปกัน ไม่เอา ลูกหูลูกตาทำไงวะ ยังไงเนี่ย ดันกล่องอ๋อเข้าใจแล้วโอ้โหหมูหมู ไม่ยากอะ มันยากแหละ <laughs> มันยากแหละ ดันลงไปทีนี้เจ้าหญิงเป็นตะแต่ฮะ ไปฮะไป แน่เยี่ยม จะทำโปรเจกต์เกมนี้ให้เสร็จก่อน แล้วก็ต่อด้วยเกม Mask Rider นะฮะ Mask Rider ก็คงอาจจะยังกระตุกต่อไป ไม่มีวันไหนที่มันจะไม่กระตุก อ้าวแล้วน้ำมันมีหนามอะคะ แล้วจะทำยังไง เฮ้ยเดี๋ยว จมน้ำทำให้ตาย กลายเป็นเจ้าชาย อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ปุ๊บ จูวับจูวับโนบะ เงียบเลย อุ้ย ค่อยๆ เดี๋ยวตาย โครงกระดูกผมว่าน่ารักนะเนี่ย Ghost Rider แน่นอน อย่างนี้แล้วเราก็ลากกล่องมา อย่างนี้นี่แหละ แบน แบนหลังงานเนี่ย ผมขอตั้งเวลาแบบนี้ก่อน เผื่อเกินมันไม่ดีฮะ ไป ชนะแล้ว ดีมาก เจ้าหญิง ตามดนตรีนะฮะ1 นาที 6 วิ ใครมันจะไปทำเร็วล่ะครับ มันต้องมีสิสักคนหนึ่ง โอ้โห และแบบนี้ ต้องรีบเอาเงิน ต้องรีบเอาเหรียญฮะ ต้องรีบเอาเหรียญพูดผิด เหรียญ สวิตไลโอ ดูแล เราต้องรีบแบบให้เจ้าหญิงไปใช่ป่ะ ให้เจ้าหญิงไปอ่ะ ใช่ใช่ แค่นี้แหละ ไปแล้ว เร็ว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 ลงมา รีบไป รีบไป รีบเดินสิครับ ไม่ โอ้โห เกือบตายไหมล่ะ ตรงนี้เราอุ้มเจ้าหญิงแกลงก็ได้ เอา What the อะไร ขาเราควรหักไม่ใช่เจ้าหญิงนะ โอ้ มัวแล้ว เจ้าหญิง spoil โอเค ไป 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 จัดเต็มฮะ จัดเต็ม จัดเต็ม หนึ่ง สอง ไป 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 Lady go Lady no Lady Lady no Lady เร็วๆเจ้าหญิง ตายแน่ ตายแล้ว ตาย ตายแล้ว โอ้โห เกือบครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห เกือบไปแล้วว่า ยังจะมีการใช้สเต็ปกันเกิดขึ้น โอเค Lady go เร็ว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 เจ้าหญิง เดินไป เออนั่นแหละเร็ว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 อย่าลืมตู้ลิฟต์อ๋อเกือบไปฮะ ในที่สุด เราก็สามารถจัดเต็มได้ โอ้โห อุ้ย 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 อะไรวะเนี่ย Oh what the fuck Oh no no miss me Admin H fan โอ้โห พี่บึ้ม พี่เบื่อ นี่อะไรวะ อ๋อเข้าใจแล้ว เดินมาเดินมาพี่มุก เดินมา ได้ดีมากดีมากเอาลงเอาลงเร็ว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 โสหน้าหน้า เป็นไงล่ะฮะ กลับมาหืนกับผมเหรอ ขอบคุณครับ เจ้าหญิงแกกลัวเพราะฉะนั้นเราต้องไป เป็นอัศวินหน่อย ไป บอกแล้ว ผมไม่ได้อ่อนด้อยขนาดนั้นง่ายว่ะ12แล้วฮะโอเค เอาอย่า เย่โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอพักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามด้านล่างนี้เลยครับกดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับ
这是，嗯，这是，这是，这是，谢谢。
เย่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 อ๋อเย่แสบสุดนะฮะ <laughs> โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์ Subscribe นะครับถ้าชอบนะฮะอย่าเจ้าหญิงอย่าเจ้าหญิงไปเจอกันใหม่ครับผมเสียวเหลือเกินโอ้โหร้อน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 เจอกันใหม่ครับกดแชร์ด้วยนะครับ